เอายกขึ้นไปอยู่ที่ครูก้องเตะเรียบร้อย เตะโอ้ยังเตะได้นะครับมินตาจี เอาละครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟเจ้าก็ เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่ครูก้องปักเข้าให้โอ้โหเรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเปิดหัวเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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 ถอยถอยถอยปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้ ตะโกเสิร์ฟไปเอาเปิด ยกขึ้นมาครูก้องปักเข้าให้เรียบร้อย 9-8 เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป เตะเรียบร้อย 8-9โอ้ยลูกลงนะครับแต้มเท่ากันแล้วครับที่9-9เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่ครูก้องปักเรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเปิดหัวได้อยู่เอายกขึ้นไป เตะเรียบร้อยโอ้โห แต้มเท่ากันนะครับที่ 9-9เอาเสิร์ฟไปแล้วตัดยอดหนึ่งโอ้ยเอาแล้ว ตอนนี้มินตาจีกับเจ้าโก้นำแล้วครับ 10-9 10-9เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาโอ้ยเอาแล้ว เจ้าโกเสิร์ฟได้2แต้มติดเลยนะครับ เป็น 11-9เอาเจ้าโกเสิร์ฟไปแล้วเปิด เอายกขึ้นมายังอยู่ปักเข้าให้โอ้ยนะครับ ยังเอาตัวรอดได้นะครับ 10-13เอาเปิดเอายกขึ้นไป เอา 13-10
စမထိုးစမထိုးစမထိုးပေါက်ပြီစမထိုးစမ
เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่ครูก้องเตะเรียบร้อย 10-13เอาเปิดได้อยู่โอ้ยเปิดเสียแล้วครับ
ဝင်ပြီရှာပစ်လိုင်းကတလုံးနော်
โอ้โหไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น 11-13
ပြန်မဲ့ခီးရတယ်နည်းနည်းလေးလမ်းတယ်ဗျာနော်
เอาเปิดเขาเอาละครับกองเชียร์ต้องถอยหน่อยถอยไม่ทันเตะโอ้ยังเตะได้นะครับมินตาจี 13-12เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งโอ้ยเปิดเสียนะครับ
ပေါက်တဲ့ကိုမင်းသားရဲ့စားပြီး ရတယ်ရင်းနေအောင်ညီလေးနော်တတိရတယ်
14-12 เกมไม่เกมนะครับ กองเชียร์พร้อมแล้วครับกองเชียร์พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะ ส่งเสียงเกมไม่เกม 14-12 เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดหนึ่ง จบเกม Game over นะครับนี่นะครับ
ဒီညတဲ့ပွဲ၃ပွဲမှာပေါ့နော်
15-12 นะครับ